สวัสดีค่ะชื่อหมิวนะคะ แต่ก่อนหมิวมีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ ผิวหน้าก็ดำคล้ำ ผิวก็หยาบกร้านเหมือนผิวผู้ชายเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ชอบเวียนหัวเพราะว่าประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เชื่อว่าผู้หญิงหลายท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมพอประจำเดือนมาไม่ปกติก็จะเกิดอาการเบี่ยงวีนใช่ไหมคะ เวียนหัว แล้วมาวันหนึ่งอะค่ะ มีรุ่นพี่คนนึงมาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า ClickPlus ค่ะ นี่ค่ะ ClickPlus ก็ไปซื้อมา1กล่องค่ะ ทานไป2เม็ด ปรากฏว่า อาการเวียนหัวก็เริ่มดีขึ้น นอนหลับสบายตัวค่ะ เบาตัวขึ้น แล้วก็ทานไปต่อค่ะ เกือบหมด1กล่องค่ะ ประจำเดือนก็เริ่มมา ปรากฏว่าประจำเดือนที่มาค่ะ มีสีดำคล้ำมาก แล้วก็บวกกับมีเนื้อเยื่อหลุดออกมาก็ตกใจค่ะ ก็เลยโทรไปถามรุ่นพี่อะนะคะ รุ่นพี่ก็เลยบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่า ClickPlus อ่ะเขามีคุณสมบัติ ขับเลือดที่ตกค้างอยู่นานนะคะ แล้วก็ขับเนื้อเยื่อที่เกาะติดกับผนังมดลูกค่ะ ออกมาสิ่งเศษเหลือที่อยู่ในมดลูกนั่นแหละค่ะ ออกมามันเป็นสิ่งที่ดีเขาบอก ก็เลยทานมาต่อติดต่อกันอันนี้กล่องที่5แล้วนะคะ ปรากฏว่าผิวพรรณก็เริ่มผ่องใสขึ้นผ่องใสขึ้นตั้งแต่กล่องแรกแล้วล่ะค่ะ ประจำเดือนก็เริ่มมาปกติ หน้าตาผ่องใสอะเนาะ เพื่อนๆก็ทักว่าไปทำอะไรมา ดูสดใส ผิวก็มีน้ำมีนวลขึ้น สวยขึ้น อีกอย่างนะสิ่งที่ประทับใจก็คือ แต่ก่อนหน้าอกเป็นคนหน้าอกเล็กค่ะ แต่พอทานคลิกเข้าไป ก็ หน้าอกอะค่ะ ก็เหมือนว่ามันเต่งตึงขึ้นนะคะ อันนี้คือความประทับใจนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ให้ติดต่อทางด้านล่างของคลิปเลยนะคะ